ต่อไปวัน มาดูกันว่าคนที่เกิดวัน พฤหัสบดี เจ็ดวันข้างหน้าของคุณ จะเจอเจออะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกนะคะ The Star ค่ะ ใบที่สอง สองดาบค่ะ ใบที่สาม The Magician นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณ คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไพ่สองดาบ ถ้าใคร กำลัง รอข่าวดีอยู่ หรือ มีเรื่องเอ่อมีเรื่องเกี่ยวกับการเซ็นสัญญานะคะ คุณโชคดีค่ะ คุณจะได้มาเร็วๆนี้ค่ะ The Magician เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่า สิ่งที่คุณปรารถนา จะเป็นจริงค่ะ แต่ถ้าเราดูตามไพ่เราอาจจะบ่งบอกได้อีก มีความหมายหนึ่งว่ามีพระพรหมนะคะ คอยปกปัก รักษาคุณอยู่นะคะ ถ้าใครมีความเชื่อเกี่ยวกับอองค์พระพรหมนะคะ ก็ ลองไปไหว้กันดูนะคะ ในเจ็ดวันนี้ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คุณจะ เจอเจอ สิ่งใหม่ๆ จะมีการเริ่มต้นใหม่ เป็นเรื่องที่ดีค่ะ คุณมี ข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่ คุณจะได้มันมา แต่ถ้าใครก็ตามที่ มีเรื่องของเซ็นสัญญาเกิดขึ้น บอกได้เลยค่ะว่าในเจ็ดวันนี้คุณจะ ได้เซ็นสัญญาค่ะ คุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะ ความปรารถนาของคุณจะเป็นจริงค่ะ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยค่ะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ยังไงก็ถ้าถูกใจกันก็ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยค่ะ